อื้อหือ โอ้
มาผัดเผ็ดกบมา
วันนี้ผัดเผ็ดกบเหรอ
ใช่
อบเครื่องทุกคนมีขิงใบยี่หร่ามะเขือใบมะกรูดมีพริกไทยมีพริกนิดหน่อยแล้วก็มะเขือพวง มะกรูด ลงไปผัดด้วยพริกไทย
<laughs> หิว
มา ผัดให้หอมๆ ผงนัว ผงนัวผงปรุงรส ผัดเลย เลย น
อุ้ย
ี่ มาทุกคน
น่ากินมากโอ้โหนี่ขนาดยังใส่เครื่องไม่ครบนะเนี่ย
ขิง
ขิง
ใส่มะเขือ นี่มะเขือพวง
โอ้โห
ใส่ใบยี่หร่า
ตามด้วยใบยี่หร่าโอ้ยน่ากินมาก
ก็สวัสดีครับทุกคนอันนี้เราก็ผัดเผ็ดกบนะทุกคนนี่น้องแบบ ใหญ่ๆเลย โอ้ อวบ เครื่องในเครื่องใน โอ้